สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา สั่งพัสดุมา เราสั่งเป็น กวักมรกตด่างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร กี่ดอกก่อนครับผม ทันทันทัน ผมก็ไป เอฟมาจากกลุ่มนะครับเนี่ย ก็ มีราคาพอสมควรนะครับ เอฟมา1ใบ ทำไมมี2ใบ สงสัยเขาแถม นี่ครับใบกวักมรกตด่าง เป็นกวักมรกตด่างแบบเขาตัดสดนะครับจากต้น เดี๋ยวเราก็ต้องมาชำเอาเองครับให้มันออกราก นี่ครับ เยี่ยมเลยมีแถม1ใบ ด่างสวยด้วย เดี๋ยวเรามา ชำกันนะครับผม ครับ แล้วก็เตรียม แก้วใส่น้ำนะครับเพราะว่าเราจะชำน้ำ แล้วก็มีฟองน้ำ เราชำแบบลอยโฟมลอยฟองน้ำนะครับ <coughs> ฟองน้ำเราก็กรีดตรงกลางแล้วก็เอาใบกวักมรกต จิ้มลงไปให้ ก้านกิ่งมันก้านใบมันทะลุ ออก ลงไปข้างล่างนะครับเพื่อจะให้มันโดนน้ำ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ยังไงครับประมาณ เห็นเขาบอกว่าประมาณ3อาทิตย์ถึง4อาทิตย์นะครับประมาณ1เดือนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ